สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เป็นคลิป React คลิปแรกของเรานะคะ เราจะมา React เพลง Happy Love Day ของป๊ายปายโอริโอ้ ซึ่งบอกก่อนว่าเพลงนี้ป๊ายปายทำขึ้นมาเพื่อ เป็นของขวัญวันเกิดให้นุ๊กธนดลใช่ไหม แต่ <laughs> เมื่อกี้เราดูนิดนึงแล้วเราก็คิดว่าเราต้องทำ React แล้วแหละ แต่เรายังดูไม่จบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันว่ามันจะเขินขนาดไหน แค่คิดมันก็เขินก่อนแล้วอะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราจะดูคลิปเลย เฮ้ยวิวคือภาพวิวสวยมากเลยอะเราชอบเวลาแบบดูวิวดูอะไรแบบเนี้ยแบบเหมือน
อยากจะขอ
การเดินทางกัน
พรจากฟ้า ทุกท้องนภา
ทุกท้องนภานภา
ธนดลบันดาลลงมาให้เธอสุขใจ
ธนดล
แด่เธอที่รัก
อุ้ย
และเป็นคนของหัวใจ
โอ้ยคนหัวใจ เฮ้ย
มอบให้เธอเก็บไว้ ให้นานเท่านาน ไม่ต้องบอกว่ารักให้เธอได้เห็น ฉันขอเป็นของขวัญชิ้นพิเศษ
นี่เป็นของขวัญสิ โอ้ย
Happy Love day, baby I love you ฉันจะคอยเคียงคู่ จับมือเดินไปด้วยกัน Baby I love you Happy birthday to you ฝากเพลงนี้เป็นคำอวยพรให้เธอได้รู้ ว่าฉันรักเธอ
เฮ้ยชอบวิวอะไรแบบนี้มากเลยอะ ชอบวิวแบบเนี้ยแบบอยากขับรถแล้วก็ มีคนถ่ายมีคลิปอย่างนี้โอ้ย เฮ้ยไปไปน่ารักมาก ไปน่ารัก
ไม่ต้องบอกว่ารักให้เธอได้เห็น ฉันขอเป็น ขวัญชิ้นพิเศษ
จ้าของขวัญ
Happy LOVE day, baby I love you ฉันจะคอยเคียงคู่ จับมือเดินไปด้วยกัน
จ้าจับมือกันไปนานๆนะ เขิน
Baby I love you Happy birthday to you ฟังเพลงนี้เป็นคำอวยพรให้เธอได้รู้ Happy LOVE day, baby I love you ฉันจะคอยเคียงคู่ จับมือเดินไปด้วยกัน Baby I love you Happy birthday to you
โอ้ย
ฟังเพลงนี้เป็นคำอวยพรให้เธอได้รู้ ว่าฉันรักเธอ
เหมือนฉันรัก โอ๊ย โอ๊ยเขิน ทุกคนขนาดเรายังเขินขนาดนี้แล้วถ้าธนดลจะเขินขนาดไหน โอ๊ย ใคร อุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมัวแต่เขินอะไรอะตอนสุดท้ายว่าอะไร ขอให้ทุกวันของคุณมีแต่รอยยิ้มสุขสันต์วันเกิดนุ๊กธนดลอุ้ย น่ารักอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูเนื้อเพลงดีๆ ก็มีทั้งชื่อตัวเองแล้วก็ชื่อธนดล ทองนภาก็คือฉัตนภาเนาะธนดลเอ้ยดลบันดาลลงมาให้เธอมีความสุข แด่เธอที่รักเธอเป็นและเป็นคนของหัวใจให้ตายเถอะ แล้วก็อะไร โอ้ยท่อนสุดท้ายว่าฉันรักเธอให้ตายเถอะทุกคน มันเป็นอะไรที่ไม่ไหวแล้ว โอ้ยทำไมน่ารักขนาดนี้อ่ะ แล้วก็ประเด็นคือไปผาสละโสดใช่ไหมตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดอะไรก็ไปเที่ยวอ๋อพอดูคลิปดีๆเอ้า ผาสละโสดแปลว่าไปสละโสดวันนี้ใช่ไหม ใช่ไหมหรือว่าสละโสดมานานแล้ว โอ้ยเราไม่ไหวจริงๆเราเขินจริงๆนะ เดี๋ยวรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ย <laughs> เดี๋ยวค่อยไปบีดใน TikTok ต่อ เราเชื่อว่าหลายๆคนดูแล้วก็ต้องเป็นแบบเราแล้วก็เป็นหนักกว่าเราแน่ๆโอ๊ยเราเขินจริงๆ โอ๊ยเป็นการเรียน เฮ้ยมันเป็นของขวัญที่พิเศษมากจริงๆเลยนะคะทั้งเพลงคือทำเพลงให้ ร้องให้แล้วมอบให้เป็นของขวัญแล้วอีกอย่างประเด็นคือเนื้อเพลงคือโอ๊ย โอ๊ยถ้าใครได้รับเนื้อเพลงอย่างนี้โอ๊ยจะไม่รักได้ไงอ่ะ <laughs> จับมือเคียงไปจับมือกันเคียงเอ้ยอะไรนะจับมืออะไรนะ จับมือเดินไปด้วยกัน จับมือเดินไปด้วยกันก็คือเอาล่ะก็จับมือกันเดินต่อไปเราก็จะรออยู่ข้างๆนะคะรอเป็นกำลังใจรอเชียร์รอติดตามแบบนี้เหมือนกัน เฮ้ยทำไมมันน่ารักอย่างนี้อะทุกคนแล้วก็คือ คลิปก็คือเพิ่งไปถ่ายเมื่อคืนใช่ไหมคะถ่ายเมื่อคืนแล้วก็เช้านี้ แล้วไม่ใช่ MV ก็คือถ่ายเมื่อคืนแล้วก็วันนี้ใช่ไหม แล้วก็ ทำวันนี้ปล่อยเพลงวันนี้ให้ธนดลเลยเอ้ยมันเป็นของขวัญที่พิเศษมากมากจริงๆ โอ้ยแล้วว่าธนดลต้องแบบโอ้ยโคตรประทับใจแล้วประเด็นคือตอนนี้ <laughs> เฮ้ย เขาเป็นแฟนกันใช่ไหมทุกคน <laughs> เขาเป็นแฟนกันแล้วใช่ไหม <laughs> ขนาดนี้แล้วอะเนาะ ไม่พูดว่ารักเอ้ยแต่วันนี้ก็พูดแล้วนะวันนี้ก็ใช้เพลงสื่อใจอีกแล้ว ที่ผ่านๆมาก็คือใช้เพลงคนอื่นสื่อใจวันนี้ก็เพลงตัวเองเลยสื่อใจตัวเองไปเลย โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปตามใน TikTok ต่อแล้ว แล้วเจอกันใหม่นะคะทุกคนบ๊ายบาย
Happy LOVE day, baby I love you ฉันจะคอยเคียงคู่จับมือเดินไปด้วยกัน